อันดับที่สามค่ะเพลงเพลงนี้นะคะขึ้นมาจากอันดับที่สี่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะมีสิทธิ์เจ็บถึงเมื่อไหร่จากเฟย์ฟางแก้ว
ช่วยบอกว่าฉันมีสิทธิ์เจ็บถึงเมื่อไร และอีกนานไหมที่ได้ยืนข้างๆเธอ
เป็นงานที่ขึ้นมาหนึ่งขั้นจากสัปดาห์ที่แล้วจากอันดับที่สี่
ค่ะ ใช่แล้วนะคะแล้วก็มาต่อเนื่องกันเลยค่ะพี่ไปค่ะอันดับที่สองประจำสัปดาห์นี้นะคะ เฮ้ย
อะไร
มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเมื่อกี้เลยชาร์ตมันกำลังไล่ไล่ไล่เด้งดึงขึ้นมาเลย
อ่าแล้ว อ่า
จากอันดับที่หนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วน้องเชื่อไหมเมื่อสักครู่เลยหล่นลงมาหวบ
ทำไมครับ ควบ
ดักแอบ
แอมอยู่อันดับที่สองแชมป์เก่าของเรานะครับหล่นลงมาแล้วกับฝ้ายแอมไฟนั่นเองที่อยากถามจริงๆคือ
อะไรอ่ะ
คือ
ถ้าวันนี้เธอยังไม่มีใคร กลับมาไหมกลับมาเพื่อรักกัน
และตอนนี้ครับมาถึงอันดับที่หนึ่งและเพลงที่แรงที่สุดในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับทั้งหมดในอินเทอร์เน็ตนะครับรวบรวมมาแล้วกับ You Chart Top สิบก็คือ
โอ้โหเพลงนี้ เอส เอ็ม เอส มา ตรงมาก
เยอะ เยอะเยอะมาก
ตรงกับพี่เหมือนกันโสดโปรดจี
จากวงแวมนั่นเองค่ายโชว์ music ครับ
ยังเววาวาเว อยู่คนเดียวมันจำเจ Oh girl just want you better ยังโสดโปรดจีบได้ไหม